สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้พามาเปิดราคา อนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ สูงใหญ่ยาวลึกอยู่ที่นี่หมดเลยพี่น้องวัวอายุประมาณ ยี่สิบ เดือนนะครับพิกัดอยู่ที่นะฮะแถวแถว เขาคันทรงพี่น้องครับ อาอำเภอ ศรีราชา นะครับ จังหวัดชลบุรีอยู่ติดกับอำเภอปลวกแดงนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เองพี่น้องครับ เอาละฮะเดี๋ยว ไปติดตามรายละเอียดกันครับ ครับผมพี่น้องครับ <coughs> มาดูกันเลยครับวันนี้ ตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องครับรีบๆเลยนะฮะนี่คือ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ แท้จริงเลยนะฮะเนี่ยฮะโครงสร้างรูปร่างกระดูก วันนี้อยู่ที่นี่หมดเลยพี่น้อง เนื้อตัวเนื้อหนัง บอกได้เลยครับหายากมากๆรุ่นนี้นะฮะ เอาอายุก่อนพี่น้องครับ <coughs> อายุประมาณแค่ยี่สิบเดือนเท่านั้นนะครับวัวสูงน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบได้นะฮะพี่น้องอันนี้วัดด้วยสายตาหนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่ยังไงบวกแน่ๆนะครับ นะฮะ นี่ครับดูช่วงท้ายก่อนนะครับวัว เพิ่งเริ่มแตกหนุ่มนะครับแต่เห็นบอกว่าทับเป็นแล้วพี่น้องนี่ฮะ อันนี้คือโคนหางนะครับนะ นะฮะตรงนู้นคือแผ่นหลังครับผม อมองเห็นไหมครับพี่น้องครับนั่นนะครับ นะฮะ จุดเด่นอย่างที่บอกนะครับผมความสูงความใหญ่กระดูกแข้งขาใช้ได้ทุกส่วนเลย เดี๋ยวผมให้ดูลึงมุมนี้หน่อยนะครับ นะฮะ อ่าเนี่ยครับผม ลึงอย่างสวยเลยพี่น้องเนี่ยครับ นะฮะไข่ครับผม นะฮะ แดงชมพูระเรื่อเลยพี่น้องเนี่ยครับ แข้งขา ดูกระดูกขาครับพี่น้อง นะฮะ ดูครับ นิดเดียวพี่น้อง เล็บยาวไปหน่อยนะอ่าต้องไปทำกีบนิดเดียวแค่นั้นนะครับอย่างอื่นไม่มีที่ติ ไม่มีตำหนิเลยนะครับวัวเป็นวัว ปล่อย ในฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มมาตรฐานฟาร์มใหญ่เลยนะฮะฟาร์มนี้ นะครับแต่วันนี้เนี่ย อยากจะนำเสนอนะครับให้พี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปทำพ่อนะครับ มีเขานิดนึงพี่น้องครับนะฮะวัวไม่ได้ทำเขานะครับนะ ดูใบหน้าของเขาครับนะฮะรูปร่างหน้าตา ประวัติคือเป็น พ่อนอกแม่นอกเลยแต่ว่าไม่ได้ทำใบพันประวัติคือไม่ได้จดทะเบียนไม่มีใบเพชรนั่นเองพี่น้องครับเนี่ยฮะผมต้องยืนถอยออกมานิดนึงเลยเพราะว่าอ่ามันเต็มหน้าจอนะครับเนี่ยฮะ ดูครับ ดูแข้งขาครับผมดูข้อขาหน้าดีกว่า ใหญ่มากอายุยังไม่ถึงสองขวบนะครับสักประมาณสักยี่สิบเดือนนะครับอายุวัวนะนะครับตะโหนกไม่ต้องห่วงครับตั้งตรงมากๆเลยนะฮะ ตรงกับขาหน้าเป๊ะเลยพี่น้องดูนะครับ วัวไม่ได้สนสะพายนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมนึงนะครับ อ่านี่ครับผม เต็มเต็มตัวเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผม สวยใหญ่การันตีว่าโตได้อีกนะครับน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยโลตัวนี้นะครับถ้า หกร้อยเนี่ย มีแน่ๆหกแปด หกเก้าผมตีไว้ประมาณเจ็ดร้อยโลพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกผสมนะครับนะเพราะว่าวัวไม่ได้จดทะเบียนไม่มีใบพันประวัติแต่เป็น พ่อนอกแม่นอกนะครับเอาง่ายๆว่าวัวเนี้ย มาจากฟาร์มปิด ฟาร์มนี้ปิดเลยนะฮะ ไม่มีการทำใบประวัตินะครับเพราะว่า เป็นฟาร์มขุนนะครับแต่ตัวนี้ ไม่ใช่วัวที่ออกมาจากคอกขุนนะครับเป็นวัวที่ <coughs> แยกไว้ต่างหากนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ น้ำหนักประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะครับอายุประมาณยี่สิบเดือนผสมได้แล้วนะครับ ถ้าจะถามหาตำหนิมีนิดเดียวก็คือ เล็บยาวไปนิดนึงนะฮะ ไปแต่งกีบเอาเนี่ยครับ นะครับผมราคาเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พี่น้อง เป็น ราคาลอยเนื้อก็ได้ราคาพ่อพันธุ์นี่คุ้มสุดคุ้มเลย พี่น้องครับคุ้มฝูง สบายสบายตัวนี้ นะฮะ นี่คือส่วนหน้าของเขาเป็นวัวมีเขานะพี่น้องนะเป็นวัวมีเขานิดนึงเป็นสายเทาพี่น้องครับไม่ติดโบสนะครับนะอันนี้ต้องเรียนตามตรงครับผมนะฮะ ไข่สีแดงชมพูระเรื่อนะครับ ใบหน้าลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ จุดเด่นเลยอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนสูงลำตัวนี่ลึกมากพี่น้องลำตัวยาวได้ลึกได้ยาวกระดูกใหญ่เนี่ยครับเหมาะมากๆใครที่ตามหาพ่อพันธุ์คุมฝูงสายเนื้อสายให้โครงสร้างดีๆใหญ่ๆตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ นะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับผม เอาละครับ สนใจยังไงก็รีบๆเลยนะครับตัวนี้ สวย ใหญ่ หนาลึกอยู่ที่นี่หมดเลยติดตรงเดียวคือ ไม่โบ๊ทเท่านั้นเองพี่น้องครับ รีบๆเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับ เป็นไงบ้างครับผมนะฮะ การันตีเลยว่าตัวนี้สวยจริงใหญ่จริงนิดเดียวคือเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ทำใบประวัติแค่นั้นเองพี่น้อง สายเนื้อสายคุมฝูงที่ ไม่หวังที่จะไปจดองค์จด เอฟ อะไรเนี่ย ผมว่าตัวนี้แนะนำเลยวัวเพิ่งยี่สิบเดือนฮะโดยประมาณนะครับนะแต่ว่าสูงใหญ่เหลือเกินพี่น้อง นะฮะสายเนื้อสายคุมฝูงลองพิจารณาดูครับเอาละครับพี่น้องครับมีวัวมีควายอยากจะขายนะฮะ ถ้าไม่รู้จะไปขายที่ไหน ไม่มีที่ขายโดนคนกลางกดราคาติดต่อมาที่พูดจาภาษาวัวได้ครับยินดีเป็นสื่อกลางให้เอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ